พาเยี่ยมชมสวนและทำความรู้จักไม้ประดับยอดนิยมของคนไต้หวัน สวัสดีคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอสวนผักกันอีกคลิปนะครับ
อันดับแรกคือ สนอรหันต์หรือว่าหลิวอรหันต์ครับ มีชื่อสามัญเรียกว่า Buddhist Pine จึงถูกเรียกกันว่าเป็นต้นสนพระโพธิสัตว์ครับ มีต้นกำเนิดมาจากเขตภาคใต้ของจีนแผ่นดินใหญ่ครับ เป็นต้นไม้ที่เขียวชอุ่มตลอดทั้งปีครับ แต่การเจริญเติบโตค่อนข้างช้า สามารถเติบโตสูงได้ถึง ห้าสิบ ฟุต และมีอายุยืนยาวกว่า หนึ่งพัน ปีกันเลยทีเดียวครับ คนไต้หวันมีความเชื่อกันว่าเป็นต้นไม้นำโชค ต้นสนอรหันต์ที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป แต่ละต้นจะมีราคาสูงเกิน ห้าหมื่น เหรียญ เอ็น ที กันเลยทีเดียวครับ การขยายพันธุ์หรือการปลูกของต้นสนอรหันต์ คนไต้หวันจะนิยมการเพาะจากเมล็ดครับ พอดีแอดมินว่างครับจึงนึกขึ้นได้ จึงถ่ายมาฝากให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับ อันดับที่สองจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับสนเลื้อยครับ สนเลื้อยมีชื่อสามัญเรียกว่า Creeping Juniper สนเลื้อยมีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีครับ สนเลื้อยคนไต้หวันจะชอบดัดและบังคับให้เชิดเป็นทรงสูงครับ นิยมปลูกหน้าบ้านหรือหน้าโรงงานเป็นไม้ประธาน ความสูงที่นิยมมากจะอยู่ประมาณ หนึ่ง เมตรถึง ห้า เมตรครับ ช่วงแรกปลูกจะใช้ลวดเหล็กพันกับลำต้นเพื่อบังคับลำต้นไปทางทิศทางที่เราต้องการครับ แอดมินเองก็เป็นอีกหนึ่งคนไทยที่มาทำงานที่ไต้หวันครับ เป็นสวนของนายหยางฟงหมิง ซึ่งอยู่เมืองไทจงภาคกลางของไต้หวันครับ การขยายพันธุ์และการปลูกของสนเลื้อย คนไต้หวันจะชอบนิยมการตอนกิ่งครับ ซึ่งวันหยุดเสาร์อาทิตย์แกจะเรียกให้แอดมินมาช่วยตัดหญ้าเป็นประจำครับ กฎเหล็กของสวนไม้ประดับที่นี่คือ จะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับ เพราะถ้าใช้ยาฆ่าหญ้า ต้นไม้ประดับเขาจะเจริญเติบโตได้ช้า และจะชะงักการเจริญเติบโตครับ ลักษณะและรูปทรง ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่ทำให้ต้นสนเลื้อยมีราคาครับ จะตัดแต่งกิ่งเป็นประจำทุกปีครับ ปีละครั้ง เทคนิคการตัดแต่งกิ่งตัดปลายกิ่ง จะทำให้กิ่งแขนงที่อยู่ข้างๆเขาจะเชิดขึ้นเรื่อยๆครับ คนที่ตัดหญ้าอยู่นั่นคือบ่าวหนองบัวลำพูครับ เพื่อนสนิทของแอดมินเอง ส่วนแปลงนี้จะปลูกแบบยกร่องครับ เวลาให้น้ำก็คือทดน้ำเข้าตามร่องเลยครับ สนทุกๆชนิดจะชอบความชื้นปานกลาง ไม่เปียกไม่แห้งจนเกินไปครับ และชอบดินร่วนปนทราย หากชอบคลิปนี้ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เอ๋สวนผักด้วยนะครับ สุดท้ายนี้เอ๋สวนผักต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ